อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 25 สิงหาคม 2564 ครับ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รถราก็จะจอดกันอย่างนี้ฮะ เพราะสะดวกดีนะครับ แม้จะมีที่จอดรถนะครับ แต่เราก็จอดอย่างนี้นะครับ บ้านหลังใหญ่นี้ สร้างเมื่อปี ประมาณปี 2550 นะครับ ก็ ทีมงานก็จะเป็นคนพักนะครับ ใช้ทำกับข้าวใช้อยู่อาศัยทีมงานอยู่นะครับ ส่วนหลังนี้ก็จะเป็นบ้านของกันเกลานะครับ สร้างเป็นของขวัญให้เขาในวันที่เขาอายุครบ1 ปีนะครับ เป็นบ้านเล็กๆครับ อยู่สบายๆร่มรื่นด้วยแมกไม้นะครับ เดี๋ยวก็จะตัดลงแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะตัดลงให้โปร่งซะหน่อยนะครับ ไม่งั้นก็ใบก็จะร่วงเต็มหลังคาเลยนะครับ ส่วนผมก็จะพักหลังนี้นะครับ นี่ฮะ พักหลังนี้นะครับ เป็นบ้านทรงไทย อยู่สบายๆนะครับ ไม้ส่วนใหญ่ก็จะนำมาจาก อำเภอน้ำขุ่นนะครับ ซึ่งผมเคยไปอยู่เมื่อ10 กว่าปีก่อนนะครับ ส่วนอีกหลังก็จะเป็นของคุณกุ้งนะครับ คุณกุ้งก็จะพักอาศัยอยู่หลังนี้นะฮะ นี่คือมุมมองด้านหน้านะครับ บ้านคุณกุ้ง ส่วนนั้นก็บ้านผมที่ให้ดูเมื่อกี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับ โรงจอดรถ เสาร์อาทิตย์นะครับ หรือเราเดินทางไปไหนเราก็จะเอารถมาจอดที่นี่นะครับ แต่ถ้าวันธรรมดาก็จะจอดหน้าบ้านเหมือนที่เห็นนะฮะ กิจกรรมยามเช้า ผมก็คือเดินดูต้นไม้ใบหญ้านะครับ ส่วนคุณกุ้งก็เตรียมนั่นเตรียมนี่กับทีมงานนะครับ เตรียมอาหารนะครับ กันเกาก็แล้วแต่เขาจะเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวันนี้มีอะไรกินกันบ้างนะครับ ทีมงานก็จะทำกับข้าวกินนะฮะส่วนผมก็จะกินแค่นี้
วันเสาร์นี้นะ โอ้ ลิเวอร์พูลเชลซี
คุณกุ้งก็จะกินอย่างนี้นะฮะ
อันนี้อันดับหนึ่งทั้งคู่
กันเกลานี้น่าจะไปซื้อกินข้างนอกนะฮะ
เออใช่เหรอ คุณเอกราชครับมีอะไรต่อไหมไม่มีผมจะพาคุณไปต่อ
เดี๋ยวไปเดินดูหน้าบ้านหน่อยครับว่าทีมงานเปิดบ้านหรือยังนะครับถ้ายังไม่เปิดก็เปิดถ้าเปิดแล้วก็
อะไรมันก็เกี่ยวโควิดจริงๆ
เดินดูเฉยๆครับ อาหารยามเช้า ก็ไม่ต้องกินอะไรมากครับ ก็ อะโวคาโดปั่น หรือไม่ก็ โปรตีนผสมหมักจองนะครับแล้วก็นมสด นะครับ แต่ต้องกินทุกวันนะครับกินทุกเช้า ส่วนตอนเที่ยงก็กินปกตินะครับกินอาหารหนักไปเลย ตอนเย็นก็ไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่นะครับนอกจาก จะกินเนื้อย่างกินโปรตีนอะไรไปเงี้ยกินผลไม้นะครับ เดี๋ยวไปเดินดูหน้าบ้านดูต้นไม้ใบหญ้ากันนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้ว่าจะเผาถ่านนะครับจะเผาถ่านโดยถัง200 ลิตรนะครับ เดินมาถึงมุมนี้ก็จะเห็นแล้วว่าหน้าบ้านเปิดหรือยังไม่เปิดนะฮะ ก็ตอนนี้มีทีมงานเปิดไปแล้วก็ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดินไปดูก็ได้เดี๋ยวเดินไปดู บรรยากาศหน้าบ้านเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีป่าด้วยนะครับ ตรงนี้มีการปลูกป่านะครับ ส่วนในซอยเข้าไปนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรนะครับก็จะมี ญาติพี่น้องมาอยู่ นะครับหลายคนขึ้นนะครับหลายครัวเรือนขึ้นนะครับ นี่คือหน้าบ้านเรานะครับมีป้ายด้วยนะครับ เนี่ย ยามเช้าต้องเปิดประตู รับญาติพี่น้องนะครับบางคนก็ ไปเอาขนมนมเนยมาฝากนะครับมะพร้าวนะครับ หรือไม่ก็มี เอาผ้ามาส่งผ้าไปซักนะครับ นี่เป็นถังเผาถ่านนะครับ200 ลิตรที่ซื้อมาเมื่อ 2-3 วันก่อนนะครับ ก็ซื้อจากคนรู้จักกันนี่แหละ ก็จะมาเผา ไม้พวกนี้เป็นถ่านนะครับ ใช้ประโยชน์ แล้วก็จะเคลียร์สถานที่ซะหน่อยครับ พยอมพวกนี้ บางต้นที่สูงๆก็จะ ตัดกิ่งลงมานะครับ เพื่อลดการหักโค่นนะครับแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์นะครับ ประมาณเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยดอกจะเต็มเลยนะครับที่นี่ หอมกลุ่นนะครับ ถึงได้ชื่อว่าบ้านกลางพยอมนะครับ ส่วนฝั่งที่ตะวันออกก็จะเป็นบ้านจัดสรรแล้วครับตอนนี้ ส่วนมุมนี้ผมก็ว่าจะล้มต้นไม้สัก 3-4 ต้นนะครับแถวเนี้ย นะครับแล้วก็ถมที่ทำอะไรสักนิดหน่อยนะครับ ทำเป็นห้องออกกำลังกายหรือห้องพบปะ กับเพื่อนพี่น้องที่มาเยี่ยมก็ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบนบ้านนะครับ ข้างล่างตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับแขกเหรื่อที่มาเยี่ยมนะครับ ก็ทำไว้ตั้งแต่สมัย ทำบ้านใหม่ๆแล้วล่ะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นแอ่งน้ำนะครับ ผมชอบบรรยากาศอย่างนี้ก็เลยทำอย่างนี้นะฮะ เช้าๆก็จะมีญาติมาเยี่ยมนะครับ นักบ่ใหญ่ <laughs> กินข้าวแล้ววะ
ยังอยู่ค่ะ
<laughs> ผมกินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะกำลังจะอาบน้ำอยู่ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ อาจจะรกหน่อยนะครับ แต่ก็ ไม่เป็นไรฮะ พอดูได้นะครับ ก็วันนี้เป็นการ โชว์บ้านนะครับ เพื่อฉลอง ที่มีผู้ติดตามครบ 1,000 คนนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ มีความสุขทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ